せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่135ยามที่ลมวสันต์พัดพามายังหลี่ตู้ สุสานแม่ทัพใหญ่ก็สร้างแล้วเสร็จ เฟิงเย่ยืดเส้นยืดสาย ขังอินเกอจื่อให้อยู่เลี้ยงองค์ชายน้อยในวัง แล้วพาหลิงซูออกมาตามลำพัง หลิงซูรู้สึกได้ตั้งแต่เช้าว่า วันนี้นายท่านของนางมีเรื่องจะพูดกับนาง ดังนั้นจึงเตรียมของว่างและน้ำดื่มไว้พร้อมสรรพ รอให้อีกฝ่ายเอ่ยปาก ทางบนเขาขรุขระรอบด้านไร้ผู้คน เฟิงเย่มองแมกไม้เขียวขจีแล้วถอนหายใจ มีเรื่องหนึ่งข้าควรบอกเจ้านานแล้ว หลิงซูหูตั้ง กระพริบตาปริบๆมองนาง มารดาเจ้าชื่อว่ายวนหลง เฟิงเย่ยิ้ม นางเป็นคนอ่อนโยนจิตใจดีงาม บ่าวรู้เพคะ หลิงซูพยักหน้า ทุกๆปี เหนียงเนียงจะตรัสถึงนางกับบ่าวเสมอ บ่าวมิได้โง่ ย่อมรู้ว่านางมีความเกี่ยวข้องกับบ่าว และคิดว่าเป็นไปได้มากที่จะเป็นมารดาของบ่าว นางได้ท่านปู่จางเลี้ยงดูมาจนโต ในหมู่บ้านซิ่งเหอ ตอนเด็กๆนางเคยถามว่าพ่อแม่นางไปอยู่ที่ไหน ท่านปู่จางบอกนางว่าแม่ของนางออกไปทำธุระข้างนอก ส่วนพ่อของนางก็ไม่เคยกลับมา ไม่รู้ว่าอยู่ที่ใด หลิงซูน้อยในตอนนั้นเสียใจมาก คิดว่าตนเป็นลูกที่พ่อแม่ไม่ต้องการ แต่พอโตขึ้นอีกหน่อยก็เริ่มคิดได้ ที่มารดาไม่กลับมาหานาง จะต้องเป็นเพราะมีเรื่องลำบากใจบางอย่าง แม้จนถึงตอนนี้นางจะยังไม่รู้ว่าเรื่องลำบากใจนั้นคืออะไรก็ตาม เช่นนั้นนายของเจ้าจะเล่าอีกเรื่องให้เจ้าฟังแล้วกัน เฟิงเย่หลุบตาลง เอ่ยด้วยน้ำเสียงสะท้อนใจ ครั้งนี้เจ้าต้องตั้งใจฟังให้ดีเล่า เพคะ ลมพัดผ่านแมกไม้ในป่าเสียงดังซ่าซ่า เฟิงเย่หรี่ตา แหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ที่มีก้อนเมฆขาวกระจัดกระจาย ค่อยๆย้อนนึกถึงเรื่องราวในวันวาน ยวนหลงเป็นสาวใช้ที่คอยปรนนิบัติข้างกายกวนชิงเย่มาตลอด นางมักเดินไปมาทั่วเรือนหลัก แต่ไม่เคยมีความคิดใฝ่สูง สาวใช้คนอื่นๆต่างพยายามคิดหาสารพัดวิธี ดึงดูดความสนใจจากกวนชิงมู่ มีเพียงนางที่รักษากฎระเบียบ ไม่เคยประพฤติตัวล่วงล้ำก้ำเกิน กวนชิงมู่อายุ15ก็มีราศีของคนเป็นแม่ทัพ เป็นที่ชมชอบของเหล่าหญิงสาว คุณหนูไม่น้อยที่อยากแต่งเข้ามาเป็นฟูเหรินรองสกุลกวน ต่างพยายามเอาอกเอาใจกวนชิงเย่เต็มที่ เพื่อตีสนิทและได้เป็นพี่สะใภ้ของนาง ทำให้ช่วงชีวิตตอนนั้นของกวนชิงเย่สมบูรณ์พูนสุขไม่น้อย ทั้งขนมของว่าง เสื้อผ้าเครื่องประดับ ล้วนมีไม่ขาด แต่พอมีคนมารบกวนบ่อยเข้า กวนชิงเย่ก็เริ่มรำคาญ วันหนึ่งนางกอดแขนยวนหลงบอกว่า เจ้ามาเป็นพี่สะใภ้ข้าเสียเลยเถอะ พวกนั้นจะได้ไม่มากวนใจข้าอีก ยวนหลงแกะมือนางออกด้วยความตื่นตระหนก ใบหน้าแดงก่ำ แม้แต่คอก็แดงจนทะลุแป้งที่ทาไว้ออกมา เอ่ยตะกุกตะกัก ฐานะของบ่าวไม่คู่ควร ถึงอย่างไรกวนชิงเย่ก็ได้อีกฝ่ายดูแลมา ทั้งตอนนั้นก็อายุยังน้อย จึงมีนิสัยแผลงๆ พอเห็นสีหน้าท่าทีของยวนหลงก็พูดออกไปทันที ที่แท้เจ้าก็ชอบพี่รองของข้านี่เอง ได้ยินเช่นนี้ หน้าของยวนหลงยิ่งแดงแจ๋ ด้วยความเป็นคนหน้าบาง จึงกลัวว่ากวนชิงเย่จะนำเรื่องนี้ไปบอกนายน้อยรอง ดังนั้นจึงขอร้องนางไม่ให้กระโตกกระตาก ไม่ให้ข้ากระโตกกระตากง่ายมาก กวนชิงเย่ที่ตอนนั้นอายุเพียง11ขวบตบอกบอกว่า เช่นนั้นเจ้าก็ฟังข้า แล้วข้าจะช่วยให้เจ้าได้ใจของพี่รอง ยวนหลงร้อนรนจนกระทืบเท้า นางไม่เต็มใจทำเช่นนั้น แต่กวนชิงเย่มีหรือจะยอมฟัง ขู่ยวนหลงว่าจะไปบอกพี่รอง จากนั้นก็ยิ้มอย่างชั่วร้าย คอยดูให้ยวนหลงตุ๋นน้ำแกง ทำขนม ปักผ้าเช็ดหน้าตามคำแนะนำของนาง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ช่วงนั้น ทุกเช้าที่กวนชิงมู่ตื่นขึ้นมาแล้วเปิดประตูห้องออกไป ก็จะเห็นสิ่งของมากมายวางอยู่ที่หน้าประตูเสมอ บางครั้งก็เป็นผ้าเช็ดหน้าปักลายใบไผ่ บางครั้งก็เป็นขนมนึ่งร้อนๆควันฉุย ในจวนมีคำสั่งห้ามไม่ให้สาวใช้มารบกวนเขา แล้วจะมีใครเอาสิ่งของเหล่านี้มาวางหน้าประตูห้องเขาได้ กวนชิงมู่ไปหิ้วตัวกวนชิงเย่มาซักความทันที โดยไม่ต้องเสียเวลาคิด กวนชิงเย่ยิ้มหน้าทะเล้น ระยะนี้พี่รองต้องฝึกหนัก น้องสาวเป็นห่วงท่าน จึงส่งของมาให้ นางส่งมาอย่างนั้นหรือ กวนชิงมู่ส่ายหน้าไม่เชื่อ หยิบผ้าเช็ดหน้าปักลายใบไผ่ฝีมือประณีตผืนนั้นขึ้นมา เช่นนั้นเจ้าปักใหม่ให้ข้าดูเดี๋ยวนี้เลย ข้าไม่เอาอะไรมาก แค่ปักใบไผ่ให้เหมือนกับผืนนี้ก็พอ ยวนหลงอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปซ่อนไว้ที่ใด ได้แต่ก้มหน้างุด ไม่กล้าพูดอะไรอยู่ข้างๆ ขณะที่กำลังกลอกตาไปมา ก็เห็นคุณชายรองลุกขึ้น ชายเสื้อพลิ้วสะบัดเล็กน้อย เอ่ยลอยๆขึ้นมาว่า น้ำแกงนกพิราบเมื่อเช้าอร่อยมาก ยวนหลงชะงัก จากนั้นความรู้สึกปลาบปลื้มก็ท่วมท้นขึ้นมาเต็มหัวใจ และผลิบานเป็นบุปผา ยวนหลงเงยหน้าขึ้นอย่างระมัดระวัง เห็นกวนชิงมู่กำลังมองนางอยู่พอดี เขาหัวเราะเบาๆ ตอนนั้นกวนชิงเย่ไม่เข้าใจ ว่าเหตุใดแค่ท่าทีเล็กๆน้อยๆของพี่รอง ก็ทำให้ยวนหลงดีใจถึงเพียงนั้นแล้วทว่ายามนี้เมื่อย้อนคิดดู ตอนนั้นยวนหลงจะต้องรู้สึกอิ่มเอมไปทั้งหัวใจเป็นแน่ คงมีความสุขจนแทบจะโบยบินได้เลยทีเดียว คนที่ตนแอบมีใจให้ชอบน้ำแกงนกพิราบที่ตนเป็นคนตุ๋น จะมีสิ่งใดที่ทำให้หญิงสาวแสนใสซื่อที่รู้จักแต่ตุ๋นน้ำแกงนกพิราบดีใจได้มากกว่านี้อีก ไม่มี ดังนั้นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ยวนหลงไม่ต้องให้กวนชิงเย่เคี่ยวเข็น ก็นำของไปส่งให้กวนชิงมู่เอง จนแทบจะพูดได้ว่ายวนหลงเหมือนจะกลายเป็นสาวใช้ประจำตัวของกวนชิงมู่ไปแล้ว บุรุษตระกูลใหญ่ที่อายุ16และยังไม่ได้แต่งงาน ล้วนมีสาวใช้ห้องข้างคอยสอนเรื่องทั้งโลก ยวนหลงมาคุกเข่าตรงหน้ากวนชิงเย่ขอร้องนางจากใจจริงอยู่3 วัน พี่สาว กวนชิงเย่ที่อายุยังน้อย ไม่รู้เรื่องอะไรอื่น แต่เรื่องกฎระเบียบภายในบ้านนางรู้ดี นางไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของยวนหลงแม้แต่น้อย สถานะของสาวห้องข้างต่ำต้อยเกินไป ต่อให้คลอดบุตรออกมา ชื่อของเจ้าก็ไม่ถูกบันทึกไว้ในสาแหรกตระกูลกวน เหตุใดเจ้าจึงไม่รออีกสักนิด รอไม่ได้แล้วเจ้าค่ะ ยวนหลงยิ้มคืน บ่าวไม่เคยมีโอกาสมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ยามนี้เมื่อมีโอกาสเช่นนี้ ก็นับว่าดีมากแล้ว หากคุณหนูยอมช่วย ถึงตายยวนหลงก็ไม่เสียดายกวนชิงเย่นิ่งเงียบ3 วันต่อมา ในที่สุดก็ไม่อาจต้านทานความดื้อรั้นของยวนหลงได้ จึงไปขอร้องบิดา ให้รับยวนหลงมาเป็นสาวใช้ห้องข้างของพี่ชายรองทว่าคืนนั้นพี่รองกลับปิดประตู ไม่ให้ยวนหลงเข้าห้อง ข้ามีคนในใจแล้ว เขาเอ่ย ไม่อาจยื้อให้การออกเรือนของเจ้าล่าช้า ยวนหลงที่สวมเพียงเสื้อผ้าเนื้อบาง คุกเข่าอยู่นอกประตู ร่างกายสั่นเทิ้มเล็กน้อย กวนชิงเย่ทนดูไม่ได้ จึงนำเสื้อมาคลุมให้นาง แล้วประคองนางกลับไป นางเห็นกับตาว่าหยวนหลงตั้งใจแต่งตัว เตรียมพร้อมที่จะปรนนิบัติพี่รองอย่างมีความสุขเพียงใด และเฝ้ามองนางกลับห้องมาในสภาพหน้าอดสูไม่ออกจากห้องหลายวัน ช่วงนั้นพี่รองอารมณ์ไม่ดี ดื่มสุราเมาไม้ทุกวัน กวนชิงเย่มัวแต่ฝึกยุทธจึงไม่ได้สนใจสองคนนี้อีก เพียงแต่คิดว่าทั้งสองมีบุพเพแต่ไร้วาสนา หลังจากนั้นยวนหลงก็มาบอกนางว่าจะกลับบ้านไปแต่งงาน ทางจวนจึงให้นางไป แต่ยวนหลงตัดใจจากกวนชิงเย่ไปไม่ได้ ดังนั้นแม้จะตั้งครรภ์แล้วก็ยังอยู่ดูแลนาง และหลังจากคลอดบุตรก็กลับมาที่จวน อยู่ข้างกายนางตลอดเวลาไม่จากไปไหน กวนชิงเย่คิดมาตลอดว่าลึกๆแล้วยวนหลงน่าจะเสียใจที่ไม่สามารถอยู่กับคนที่รักได้ และสุดท้ายพี่รองก็แต่งงานกับพี่หลิงเอ๋อ ทั้งสองรักใคร่กันแน่นแฟ้น แต่หลังจากยวนหลงตายแทนนาง เมื่อนางฟื้นคืนสติขึ้นมาอีกครั้ง ในมือก็มีจดหมายฉบับหนึ่ง หลิงซูที่อยู่หมู่บ้านซิ่งเหอ คือสายเลือดสกุลกวน ขอคุณหนูโปรดเมตตา ข้อความนี้กวนชิงเย่คิดอย่างไรก็ไม่เข้าใจ ตอนนั้นมีเรื่องที่นางไม่รู้เกิดขึ้นมากมายเท่าใดกันนะ ยวนหลงให้กำเนิดสายเลือดสกุลกวน ยังจะเป็นสายเลือดของใครได้อีก ภาพในความทรงจำนางมีเพียงใบหน้าด้านข้างที่แสนอ่อนโยนของยวนหลง มีภาพความรักมั่นคง ตราบจนวาระสุดท้ายของชีวิต ระหว่างพี่รองกับพี่สะใภ้หลิงเอ๋อ แต่กลับไม่เคยมีภาพของยวนหลงกับพี่รองตอนอยู่ด้วยกันเลย หรือพูดอีกอย่างก็คือ ตั้งแต่พี่รองแต่งงาน และบอกว่าจะไม่ขอรับอนุ ยวนหลงก็ไม่เคยเข้าใกล้พี่รองอีกเลย ต่อให้บังเอิญพบกันในสวน ก็เพียงค้อมคำนับ โดยไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้น จากนั้นก็ถอยออกไปเงียบๆ พี่สะใภ้หลิงเอ๋อเป็นแม่นางที่ดีมาก มั่นคงซื่อสัตย์ แม้จะแต่งงานกับกวนชิงมู่ เพราะคำสั่งของบิดามารดา แต่ทั้งสองก็ยกถาดเสมอคิ้ว รักกันจนคนรอบข้างอิจฉา นับตั้งแต่เห็นสายตาที่พี่รองมองพี่สะใภ้ กวนชิงเย่ก็ไม่เคยเอ่ยถึงพี่รองต่อหน้ายวนหลงอีกเลย สุดท้ายก็มีบุพเพแต่ไร้วาสนาจริงๆ ตอนนั้นกวนชิงเย่ยังเด็ก จึงไม่ได้สนใจอารมณ์ความรู้สึกของยวนหลง เพียงคิดว่านางเสียใจ ถึงได้รีบออกเรือนไป หลังจากพี่รองแต่งภรรยาเข้ามาได้ไม่นาน ทั้งไม่เคยมองอย่างละเอียดว่าชายที่ยวนหลงแต่งงานด้วยหน้าตาเป็นเช่นไร ยิ่งไม่รู้เลยว่านางไปคลอดบุตรสาวที่ไหน หลังจากยวนหลงกลับมา ก็กลายเป็นคนเงียบขรึมไม่ค่อยพูด มักจะใจลอยเป็นประจำ พอกวนชิงเย่ถามว่านางเป็นอะไร นางก็แค่ยิ้ม ไม่พูดอะไร ได้มองย้อนกลับไปในภายหลัง เฟิงเย่คิดว่าหลิงซูต้องเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพี่รองเท่านั้น ยังไม่ต้องพูดถึงคิ้วตาที่คล้ายคลึงกัน ลำพังนิสัยใจคอที่อ่อนนอกแข็งในของยวนหลง หากนางปักใจรักพี่รองแล้ว ไม่มีทางที่นางจะยอมร่วมเรียงเคียงหมอนกับคนอื่นได้ นอกจากนี้ยังมีช่วงหนึ่งที่พี่รองดูเศร้าซึม เมาไม้ไม่ได้สติบ่อยครั้ง ยวนหลงก็ไปปรนนิบัติดูแลเขาหลายครั้ง เกิดอะไรขึ้นระหว่างทั้งสองคนก็สุดรู้ ในเมื่อยวนหลงทิ้งจดหมายไว้ให้นาง เช่นนั้นหลิงซูก็ต้องเป็นลูกของพี่รองแน่นอน แต่จนวาระสุดท้ายของชีวิต พี่รองก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย หลิงซูเป็นผู้บริสุทธิ์ นอกจากไม่รู้เรื่องอะไรเลยตั้งแต่เกิด ยังถูกซื้อตัวไปเป็นสาวใช้ด้วย ตอนที่กวนชิงเย่ไปไถ่ตัวนาง แค่เด็กหญิงตัวน้อยคนนี้เงยหน้าขึ้นมองนาง ขอบตาของเฟิงเย่ก็แดงก่ำ เจ้าชื่อหลิงซูใช่หรือไม่ นางถาม พลางมองใบหน้าที่ดูคุ้นเคยนั้น ดวงตาของเด็กหญิงตัวน้อยเต็มไปด้วยความระแวงระวัง แต่ท่าทีกลับว่าง่ายเชื่อฟัง นางโขกศีรษะให้กวนชิงเย่อย่างนอบน้อม บ่าวหลิงซู ขอในท่านโปรดเมตตา ด้วยเหตุนี้ข้างกายแม่นางเฟิงเย่ที่เดินทางไปไกลถึงแคว้นอูจึงมีสาวใช้น้อยนามว่าหลิงซูติดตามไปด้วย นางมักจะกอดเด็กหญิงไว้ในอ้อมแขน เอาอกเอาใจ ซื้อขนมให้เด็กหญิงกิน สาวใช้หลิงซูเรียนรู้วิธีเกล้าผมทรงต่างๆ รู้จักยกตั่งเตียงมาเหยียบขึ้นไปเพื่อแต่งผมให้นาง เห็นนายท่านของตนทำงานหนัก ก็รู้จักพูดจาว่า ชีวิตบ่าวได้นายท่านเป็นผู้ช่วยไว้ และคอยดูแลมาตลอด3 ปี วันหน้าเมื่อนายท่านไม่อยากทำงานนี้แล้ว บ่าวจะทำงานหาเงินมาดูแลนายท่านเอง หลิงซูติดตามข้างกายเฟิงเย่มา3 ปี ดวงตาไม่เหลือแววระแวงระวังเหมือนเมื่อแรกแล้ว นางกลายเป็นสาวน้อยน่ารักไร้เดียงสา เหมือนเด็กทั่วไป เฟิงเย่มองนางด้วยสายตารักใคร่เอ็นดูเสมอ คิดเพียงอยากให้เด็กคนนี้มีชีวิตที่ดี และอยู่ห่างจากบุญคุณความแค้นทั้งหลาย ความแค้นของสกุลกวนไม่เกี่ยวข้องกับนาง นางไร้เดียงสานัก นางควรจะได้มีชีวิตที่ดี ดังนั้นตอนที่อินเกอจือถามเรื่องของหลิงซู เฟิงเย่จึงบอกเพียงว่านางเป็นบุตรสาวของยวนหลง แต่ไม่ได้บอกว่านางเป็นสายเลือดสุดท้ายของสกุลกวน เดิมนางตั้งใจจะให้อินเกอจือชดเชยสิ่งที่เขาติดค้างนางให้แก่หลิงซู ให้เขาปกป้องคุ้มครองหลิงซูไปตลอดชีวิต คิดไม่ถึงว่าทางตันที่กำลังเดินไปในตอนแรกกลับกลายเป็นทางรอด ลมบนเขาพัดแรงขึ้น หลิงซูฟังนางเล่าเงียบๆ พลางยื่นมือไปกระชับเสื้อคลุมที่ปลิวเพเยิบตามแรงลมให้อีกฝ่าย เช่นนั้นก็เท่ากับว่า ความจริงแล้วเหนียงเนียงก็คืออาหญิงของเบา หลิงซูถาม เฟิงเย่ลูบศีรษะนางอย่างเอ็นดู ยิ้มเอ่ยว่า ขอโทษด้วย เดิมคิดจะปิดเจ้าไปตลอดชีวิต แต่ข้าคิดว่าในเมื่อเจ้าอยากรู้ เช่นนั้นก็บอกเจ้าตอนนี้ก็แล้วกัน หลิงซูหลุบตาเล็กน้อย หัวเราะอย่างกระดากอาย เหนียงเนียงทรงทราบแล้วหรือเพคะ ตั้งแต่เรื่องราวต่างๆสงบลง หลิงซูก็เริ่มหาคนมาสืบถามเรื่องของสกุลกวนมาตลอด ถึงขั้นซื้อภาพวาดคนในตระกูลที่หลงเหลือมาจากจวนสกุลกวนมาได้ภาพหนึ่ง นับจากวันนั้น นางก็ไม่เคยหลับสนิทอีกเลย นางรู้ว่ายวนหลงเป็นมารดาของนาง แต่ไม่รู้ว่าบิดาเป็นใคร อยากจะถามนายท่าน แต่ก็กลัวจะสะกิดบาดแผลในใจของนายท่าน จึงได้เก็บไว้ในใจมาตลอด คิดไม่ถึงว่าทุกอย่างล้วนอยู่ใต้สายตานายท่านมาตลอด เด็กคนนี้จะซ่อนอะไรก็มักเอาไปซุกไว้ใต้เตียง เฟิงเย่ถอนใจ ทุกครั้งที่ท่าทางเจ้าดูแปลกไป ข้าจะแอบไปรื้อใต้เตียงของเจ้าดูเสมอ แต่ก่อนซ่อนของขวัญที่จะมอบให้ข้า หรือไม่ก็ซุกขนมที่ข้าไม่อนุญาตให้เจ้ากิน คิดไม่ถึงว่าตอนนี้จะเป็นภาพวาดของคนสกุลกวน เฟิงเย่หยิบม้วนภาพวาดที่ซ่อนอยู่ในเสื้อคลุมออกมา จูงหลิงซูเดินขึ้นไปต่อ เมื่อมาถึงสุสานแม่ทัพใหญ่ จึงหาที่สะอาดนั่งลง แล้วคลี่ม้วนภาพนั้น ม้วนภาพวาดแผ่ยาวออกไป3ชื่อ ในนั้นมีรูปคนอยู่3แถว คนแถวแรกคุกเข่า แถวกลางมีไม่กี่คนนั่งบนเก้าอี้ แถวหลังยืนเรียงกัน มีทั้งเด็กผู้ใหญ่ คนหนุ่มคนสาว ทุกคนสวมชุดพิธีการเต็มยศ ใบหน้าเคร่งขรึมจริงจัง มีเพียงเด็กๆไม่กี่คนที่คุกเข่าฉีกยิ้มยิงฟันอยู่ด้านหน้าสุด นี่เป็นภาพครอบครัวสกุลกวน วาดขึ้นตอนกวนชิงเย่อายุได้5 ขวบ ตอนนั้นนายน้อยคนโตของสกุลกวนยังไม่ได้พลีชีพในสนามรบ นายน้อยคนสุดท้องของสกุลกวนก็ยังไม่เกิด เด็กรุ่นเล็กของสกุลกวนจึงมีเพียง3คนที่คุกเข่าอยู่ด้านหน้า เรียงจากคนโตสุดไปยังคนเล็กสุด ซ้ายไปขวา คนที่คุกเข่าอยู่ตรงกลางก็คือกวนชิงมู่ ตอนบิดาของเจ้าเติบใหญ่ มิได้หน้าตาเช่นนี้ เฟิงเย่ยื่นมือไปลูบไล้กระดาษที่เป็นสีเหลืองคร่ำคร่า พลางหัวเราะ ตอนโตเขาหน้าตาหล่อเหลาคมคาย องอาจผึ่งผาย แม่นางในหลี่ตูตั้งไม่รู้เท่าใด อยากแต่งงานกับเขาทั้งนั้น มิได้ด้อยไปกว่าองค์ชายใหญ่ในยามนั้นเลย หลิงซูชะงัก มองเด็กชายในชุดพิธีการที่คุกเข่าอยู่ที่พื้นด้วยความงุนงง ท่านพ่อกับท่านแม่ ไม่ได้แต่งงานกันใช่หรือไม่ รอยยิ้มของเฟิงเย่ชะงักเล็กน้อย แววตาวูบไหว แต่งสิ ข้ายังเล่าเรื่องต่อจากนั้นไม่จบ ยวนหลงได้แต่งงาน เหนียงเนียง หลิงซูมองสีหน้าท่าทีของคนที่พยายามจะกุเรื่องแล้วหลุดหัวเราะ ไม่ต้องทรงปิดบังบ่าวหรอกเพคะ บ่าวจะไม่เข้าใจได้อย่างไร หากพวกเขาได้แต่งงานกันจริง บ่าวจะต้องระหกระเหินอยู่ข้างนอกหรือ เจ้าเด็กคนนี้นี่ เฟิงเย่ถอนหายใจ จะหัวไวเช่นนี้ไปทำไม มีแต่คนโง่เท่านั้นถึงจะมีความสุข รู้หรือไม่ แต่ว่า ไม่มีแต่ เฟิงเย่ยื่นมือไปกอดเด็กสาวไว้ในอ้อมแขน ลูบศีรษะนางอย่างอ่อนโยน เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป เรื่องต่อจากนี้ไม่ว่าเรื่องใดล้วนมีค่าอยู่ เหนียงเนียง เรียกอาหญิง หลิงซูชะงัก จากนั้นก็หัวเราะ ดวงตาเป็นประกาย ยื่นมือกอดเอวอีกฝ่าย เรียกเสียงอ่อนหวานว่า อาหญิง เฟิงเย่รู้สึกเบาใจ เงยหน้ามองผืนธงที่โบกสะบัดเหนือสุสานแม่ทัพใหญ่ เอ่ยเสียงเบาว่า ไปกันเถอะ เราขึ้นไปจุดธูปกราบไหว้พวกเขากัน กระดูกของคนสกุลกวนที่พอหากลับมาได้ ล้วนถูกนำมาฝังไว้ในบริเวณรอบสุสานแม่ทัพใหญ่ หลิงซูเดินมาหยุดอยู่หน้าป้ายจารึกของกวนชิงมู่และยวนหลง อ่านชีวประวัติของพวกเขาอย่างตั้งใจ จากนั้นจุดธูปคารวะ โขกศีรษะให้พวกเขาสามทีอย่างเต็มพิธีการ แม้ไม่รู้ว่าคนรุ่นก่อนมีเรื่องเชื่อมโยงเกี่ยวพันกันเช่นไร แต่สุดท้ายนางก็ตามหาบิดามารดาของตนเองพบแล้ว อย่างน้อยเมื่อถึงช่วงชิงหมิงหานสือ นางก็จะได้ไม่ปล่อยให้ควันธูปของพวกเขาต้องขาดตอน นี่เป็นเพียงสิ่งเดียวที่นางสามารถทำได้ หลังกลับจากสุสานแม่ทัพใหญ่ เฟิงเย่ก็จับไข้ลมเย็น อาการไม่รุนแรง แต่ทำเอาหวงตี้ผู้นิ่งขรึมมาตลอดถึงกับขวัญเสีย สีหน้าอินเกอจื่อไม่น่ามองอย่างยิ่ง จ้องหลิงซูตาเขม็ง จนอีกฝ่ายหลบไปอยู่ข้างหลังเฟิงเย่ เอ่ยยังไม่ได้รับความเป็นธรรมว่า บ่าวระมัดระวังอย่างที่สุดแล้วเพคะ เป็นหม่อมฉันเองที่ไม่ใส่ใจ เฟิงเย่ยิ้มประจบ กินยาสักหน่อยก็หายแล้ว กินยาสักหน่อย อินเกอจื่อยิ้มเย็น ยื่นมือไปหิ้วตัวหลิงซูขึ้นมาแล้วส่งให้กวนจือ จากนั้นหันกลับมาด้วยสีหน้าไม่สบอารมณ์ เจ้าคิดว่าพอป่วย แค่กินยาก็เพียงพอแล้วอย่างนั้นหรือ มิเช่นนั้นเล่า เฟิงเย่ไหลลู่ มิเช่นนั้นจะให้หม่อมฉันทำอย่างไร อินเกอจือสาวเท้ามาหยุดตรงหน้านาง พูดมากไปก็ไร้ประโยชน์ เจ้ามาลองดูเองแล้วกัน ลองอะไร เฟิงเย่งุนงง ยังไม่ทันจะตั้งตัว ริมฝีปากของคนตรงหน้าก็ประทับลงมา ฝ่าบาท เฟิงเย่ตกใจ รีบผลักเขาออก หม่อมฉันป่วยอยู่นะเพคะ เรารู้ อินเกอจือสีหน้ากรุ่นโกรธ ก็เพราะรู้ถึงอยากให้เจ้าได้ลิ้มรสว่ายามที่เห็นคนรักป่วยรู้สึกเช่นไร พูดจบก็ตรึงมือทั้งสองข้างของนาง แล้วผลักนางลงบนเตียง
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ